วิถีทางของสมมติสัจจะนั้นเป็นวิถีทางที่มนุษย์ทั้งหลายใช้สมองมันสมองคิดใช้คลื่นสมอง คิดจินตนาการถึงสิ่งต่างๆเราจินตนาการถึงอดีตจินตนาการถึงอนาคต เพราะฉะนั้นจินตนาการนี้แม้ว่ามันกว้างไกลแม้ว่ามันจะวิเศษอัศจรรย์ขนาดไหน แต่ก็ไม่สามารถนำไปสู่ความเป็นจริงแท้ได้ ทีนี้ความเป็นจริงแท้นั้นเป็นความจริงที่เหนือโลก ความเป็นจริงที่เหนือโลกนี้จะต้องการภาวนาเป็นการหยั่งรู้เป็นการตื่นรู้ ภาษาสากลเรียกว่า intuition นะฮะ ไม่ใช่ intellectual ธรรมดาหรือเป็น wisdom ที่เป็น spiritual insight spirit ก็คือเรื่องของจิตวิญญาณที่ซาบซึ้งลึกซึ้งกว้างไกล เพราะฉะนั้นเปิดใจเข้าไว้ ในการกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบสัมผัสพันธ์ต่อสิ่งใดๆถ้าต้องการจะเห็นความจริงอันไม่มี กาลเวลาอยู่เหนือกาลเวลาที่เราเรียกว่าอากาลิโก อากาลิกะ อากาลิกธรรม หรือจะเป็นธรรมที่เป็นโลกุตระอากาลิโก ธรรมะที่เหนือโลกนั้นก็อยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้น ที่นี่และเดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งจิตตั้งสติขึ้นมาในการตื่นรู้อย่างรู้ขึ้นในขณะปัจจุบัน จะลุกจะเดินจะนั่งจะนอน จะดื่มจะทำจะกินจะพูดจะคิดมีสติเข้าไปกำหนดรู้ อันนี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่า ให้จะรู้เข้ามาที่รูปก็เรียกว่าทางกายก็ได้ เรียกว่ากายานุปัสสนา เป็นความจริงทางกาย ที่จะต้องเห็นกายนี้การเคลื่อนไหวไปคลี่เคลื่อนไป การคลี่เคลื่อนไปมันตรงกับพลวัต ไดนามิกส์ ของโลกของจักรวาล เดี๋ยวนี้คลื่นในทะเลก็มีการคลี่เคลื่อนอยู่ตลอดสายลมก็แผ่วพัดมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็โลกจักรวาลก็กำลังหมุนจะหมุนรอบตัวเองจะหมุนรอบดวงอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่และดวงอาทิตย์ในตัวมันเองก็มีความระเบิดอยู่อย่างเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ อันนี้กล่าวได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เองเป็นกฎสำคัญของพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เรียกว่ากฎของความเป็นอนิจจัง หรือกฎของพระไตรลักษณญาณ3ประการ คือความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ และก็ความทนในสภาวะเดิมไม่ได้อยู่ของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ที่เรียกว่าเป็นทุกขัง และความเป็นสภาวะอันมีความเป็นกลางๆมีความสภาวะที่เป็นไปเอง สภาวะที่เป็นไปเองเรียกว่าการภาวนาให้ถึงความเป็นสภาวะที่เป็นของแท้ของจริงเรียกว่าจริงแท้จริงไม่แปรผัน อันนี้เรียกว่าความเป็นอนัตตาหรือเป็นสุญญตา หรือสภาวะของพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่จะเรียก สภาวะนี้คิดเอาไม่ได้ประเมินเอาไม่ได้คำนวณเอาไม่ได้ คาดคะเนด้นเดาเอาไม่ได้ก็จะต้องเข้าไปอย่างรู้เข้าไปตื่นรู้เข้าไปเห็นความสัมผัสสัมพันธ์ของรูปธาตุนามธรรม ของสิ่งต่างๆซึ่งสิ่งต่างๆนี้จะปรากฏขึ้นมาได้ด้วยญาณทัศนะในการเห็นพระไตรลักษณ์ในการเหนือโลกนี่ จะต้องเห็นที่นี่และเดี๋ยวนี้เห็นขึ้น ในจิตเห็นด้วยญาณปัญญาเพราะฉะนั้นญาณตัวนี้บอกแล้วว่าคิดเอาไม่ได้ ประเมินเอาไม่ได้เพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะ จึงจะต้องกำหนดรู้ด้วยสติสัมบูรณ์ดีเรียกว่าการภาวนา หรือ spiritual spirit ในการตื่นในการหยั่ง ในการใช้ญาณตัวนี้แหละญาณแปลว่าตัวรู้ที่เรียกว่ารู้ที่เหนือรู้ เป็นการรู้รู้แล้วก็รู้ความเป็นจริง เป็นการรู้ล้วนๆรู้ต้นท่วนรู้ต้นโทน เป็นความรู้ลงไปรู้ความรู้นี้มันจะขยายเปิดจิตเปิดใจกว้างไกลเปิดญาณทัศนะออกไป เป็นความรู้ เมื่อรู้เข้าไปต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสรู้ต่อไปต่อความรู้สึกนึกคิดเรียกว่านามธรรมรูปธรรมก็ตาม จิตนั้นเรียกว่าการตามรู้ตามรู้ในความรู้สึกเรียกว่าเวทนานุปัสสนาตามรู้ในจิตเรียกว่าจิตตานุปัสสนา ถ้าตามรู้ในสิ่งที่เป็นอดีตที่เกิดขึ้นฝังอยู่ในจิตสำนึกจิตใต้สำนึก ที่ใน subconscious ใน unconscious อะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นจิตในจิตวิทยาก็เรียกว่าจิต เหนือสำนึกจิตไร้สำนึกจิตไร้สำนึกจิตใต้สำนึก จิตชนิดไหนก็ตามรวมความว่ามันก็คือเป็นจิตที่สั่งสมอารมณ์ต่างๆเอาไว้ อารมณ์ต่างๆที่สั่งสมเข้าไว้นี้ก็เป็นสภาวะหนึ่งของธรรมชาติสภาวะธรรมก็เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนี่แหละร่างกายนี้ เราก็ถูกป้อนข้อมูลถูกบัญญัติข้อมูล ถูกเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้เอาไว้ตั้งแต่ชาติที่ล่วง มาแล้วเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนกับวิวัฏกับอสงไขยกับ นับนานเนิ่นนานเวลาไม่ได้นี่การแปรเปลี่ยนไป ของสภาวะแห่งกรรมประจุแห่งกรรมเหล่านี้ก็จะหมุนวนไปใน ภาษาเก่าๆเรียกว่าในภพในภูมิในความมีในความเป็นในการยึดในการหอบในการหามในความไม่รู้ ในความอวิชชาในการตัณหาในความเพลิดเพลินไปในเรื่องของจินตนาการในเรื่องของความคิดในเรื่องของมโนทัศน์ ในเรื่องของจิตในประเภทต่างๆในภพภูมิ ภพแปลว่าที่อยู่ภูมิแปลว่าที่อาศัยในขีดขั้นไม่ว่าในภูมิมนุษยภูมิก็ตาม ในนิรยภูมิก็ตามเดรัจฉานภูมิก็ตาม หรือจะไปเรื่องของ เทวภูมิหรือพรหมภูมิ สภาวะแห่งความเป็นทิพยภาวะ อันละเอียดอ่อนแล้วก็ตามแต่มันก็ยังมีภพมีภูมิอยู่ ยังไม่ใช่โลกุตระโลกะแปลว่าโลกอุตระแปลว่าเหนือคำว่าไปเหนือโลกคือไปเหนือภพภูมิเพราะฉะนั้นการตื่นรู้การหยั่งรู้ในสติปัฏฐานทั้ง4ประการก็จะนำไปสู่ญาณทัศนะที่เรียกว่าเห็นพระไตรลักษณญาณ อันนี้เป็นคำสอนอันลึกซึ้ง อันกว้างไกลอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา วันนี้เรา ได้จรจาริกมาในสถานที่เขาแหลมหญ้า แห่งนี้ มองดูเห็น ท้องทะเลเหกล่อมคลื่นและรื่นใจ มองเห็น โขดหินที่กำลัง เพลิดเพลิน ได้ชมแสงเดือนแสงดาวสมแสงจันทร์แสงตะวันอะไร มานานแล้ว หลายกับหลายล้านปีแล้วแต่ว่าภายในก้อนหินนี่เราไม่แน่ ว่าเขาจะได้สัมผัสกับสภาพแห่งความชุ่มฉ่ำของสายลมแสงแดดหรือเปล่าข้างในอาจจะแห้งแล้งอยู่ก็ได้ก็เหมือนจิตใจของเราท่านทั้งหลาย ของมนุษย์ผู้ยังไม่รู้แจ้งรู้จริงในก็ติดตามเงามโนทัศน์ของโลกนี้แม้กระทั่งได้กระทบ กับสิ่งที่มีความจริงอยู่ สภาวะแห่งความจริงแห่งความลึกซึ้งอยู่ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ของสภาวะแห่งพระไตรลักษณญาณนั้นก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงเขาเรียกว่าเข้าไม่ถึงยังเลยแห้งแล้งอยู่ เพราะฉะนั้นการเข้าใจแล้วจึงเข้าถึง ลักษณะนี้เป็นลักษณะของผู้ที่ได้ฝึกตนอยู่เสมอ เรียกว่าเรียกพระเจ้าตรัสว่าอัต หิอัตโนนาโถตนเรียกว่าพูดโดยสมมติฐานว่าตนนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน คำว่าตนพึ่งแห่งตนเนี่ยทำตนให้เป็นที่พึ่งธรรมะทีปาธรรมสรณา ทำตนให้เข้าถึงสภาวธรรมจึงได้มีที่พึ่ง ที่พึ่งนั้นก็คือว่าจิตนั่นเองแหละเป็นที่พึ่งในตัวของเองจิตที่ตื่นที่รู้อยู่ต่อสภาวะ ที่สิ่งต่างๆมาสัมผัสสัมพันธ์อยู่ไปรูปธาตุนามธรรมต่างๆจะมีสิ่งที่ลึกซึ้ง เรียกว่าพระไตรลักษณญาณนั้นแฝงอยู่ แล้วถ้าสิ่งนี้อยู่ไปเหนือมันสมองอยู่ไปเหนือเบรนไปเหนือความรู้สึกนึกคิดแต่ จะต้อง ตื่นรู้อย่างรู้มองเห็นสัมผัสญาณทัศนะอันนี้เพราะฉะนั้นการคลี่เคลื่อนไปให้เป็นพลวัตให้สอดคล้องเป็นเอกภาพเป็น unity เป็น unity กับ สภาวะธาตุสภาวะธรรมกับสภาวะแห่งความซาบซึ้งลึกซึ้งแห่งความกว้างไกลคือสภาวะแห่งเรียกว่าความว่างก็ได้ สภาวะแห่งความอิสระก็ได้ สภาวะแห่งความเป็นอิสระจากอะไรอิสระจากความทุกข์อิสระจาก ความเป็นอัตตา อิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าสัพเพก็ได้เรียกว่าสัพเพ ธัมมา อนิจจาสัพเพ สังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาคำว่าสัพเพ ทั้งเพ ทั้งเพทั้งหมดทั้งเพ บ้านเราเรียกว่าทั้งสิ้น ทั้งหมด พระพุทธเจ้าท่านคำว่าสัพเพ สัพเพนี่แหละ ทุกอย่างตั้งแต่น้ำฟ้าพระหิรากาศ พระจันทร์พระอาทิตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นในห้วง สองอย่างคือหนึ่งปรากฏขึ้นในห้วงจินตนาการปรากฏขึ้นในห้วงของคลื่นสมองปรากฏขึ้นในเรียกว่า โฮโลแกรมก็ได้ ปรากฏขึ้นในการเป็นการสะท้อนออกของสมมุติฐานเป็นการสมมุติออกเป็นการสะท้อนออกในการที่เราตั้งชื่อตั้งภาษา ตั้ง สมมติฐานต่างๆขึ้นตั้งจินตนาการต่างๆขึ้นนั่นเป็นการสะท้อนออกของอวิชชาก็ได้